สวัสดีครับ ผมนายอุดร เพชรแสนงาม
สวัสดีครับ ผมนพดล ไวมากครับ
สวัสดีเจ้า เจ้า นางสาวสิริขวัญ แก้วมา
ครับ สวัสดีครับ กับผมนายนรินทร์ คำสารครับ
สวัสดีครับ ผมนิวัฒน์ ประมา
สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะปาทุกท่านมาฮู้จักกับสถานที่ที่ทุกท่านอาจผ่านไปผ่านมานะครับ บ่ได้สนใจว่าเฮายังมีสิ่งที่ดีๆ ที่ควรค่าแก่การศึกษา ทุกท่านคงอยากจะฮู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คืออำเภอแจ้ห่มครับ อำเภอแจ้ห่มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ มีสถานที่สำคัญหลายๆ อย่าง เช่น วัดอักโขชัยคีรี หรือวัดดอย วัดเฉลิมพระเกียรติ ร.4 วัดผาแดงหลวงนะครับ ยังเป็นตี้บ่ฮู้จักแพร่หลาย ทางกลุ่มของกระผมนะครับ จึงมีแนวคิดที่จะประชาสัมพันธ์ โดยใจ๊ช่องทางทางโซเชียลมีเดีย ในการนำเสนอหื้อกับทุกท่านได้เข้าใจวัตถุประสงค์และวิธีการดำเนินการต่อไปครับ
วัตถุประสงค์ในการดำเนินการครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในเขตอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง สอง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์นะครับของกลุ่มต่างๆ และจะได้เชิญชวนกลุ่มนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมในเขตอำเภอแจ้ห่มมากๆ ขึ้นไปครับ
สำหรับวรรณกรรมที่ทางกลุ่มได้นำมาเป็นแนวคิดในการทำงานในครั้งนี้ก็มาจากเพจของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยตี้มีอยู่ทุกจังหวัด ซึ่งขั้นตอนและเทคนิคการดำเนินงานเราจะนำเสนอในลำดับต่อไป
สำหรับวิธีการ เทคนิค และกระบวนการในการทำงานในครั้งนี้นะครับ ทางกลุ่มได้มีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อสรุปแนวทางการแบ่งงานให้สมาชิกกลุ่มแต่ละคนไปดำเนินการนะครับเนาะ และก็ได้มีการจัดทำเว็บเพจขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอแจ้ห่ม ให้ประชาชนและก็ผู้สนใจได้รับทราบ ซึ่งสมาชิกแต่ละคนก็ได้มีการแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการขยายเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบนะครับนะ ที่มีความสนใจในสถานที่ท่องเที่ยว จากการนำเสนอเว็บเพจดังกล่าวประมาณ 20 ชั่วโมง ก็มีคนเข้ามากดไลค์อยู่ประมาณ 40 กว่ารายครับ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจของกลุ่ม
ผลการทดลองตี้หมู่เฮาได้ทำเว็บเพจนี้ขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์หื้อกับป้อแม่ปี้น้องได้ฮับฮู้เถิงว่าอำเภอแจ้ห่มของเฮานั้นน่ะ มีแหล่งท่องเที่ยวตี้ไหนพ่องเนาะ จากตี้หมู่เฮาเกยฮู้ว่าน้ำตกแจ้ซ้อนมีอยู่ในอำเภอแจ้ห่ม แต่แหล่งท่องเที่ยวของเฮาอยู่ในอำเภอแจ้ห่มมีแหมนักนะครับ ทำหื้อป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านตี้ยังบ่ได้หันได้ปะได้เกยแอ่วในอำเภอแจ้ห่มของเฮานั้น ได้ฮับฮู้ แล้วก็ได้บอกกล่าวกับป้อแม่ปี้น้องเปื้อนฝูงมิตรสหายได้เข้ามาแอ่วมาผ่อในอำเภอแจ้ห่มของเฮานะครับ แล้วก่อนตี้เปิ้นจะมาแอ่วผ่อนั่นน่ะ ของแต๊ ก็สามารถเข้าไปผ่อในเว็บเพจของเฮาก่อน แล้วก็สามารถตัดสินใจ๋ได้เลยว่า อยากจะมาแอ่วสถานตี้จริงของเฮา ถึงแม้บางครั้งในก๋านทำนำเสนอเว็บเพจตรงนี้จะทำหื้อกับป้อแม่ปี้น้องตี้ได้ฮับฮู้เถิงก๋านแหล่งท่องเที่ยวของเฮาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอยู่พ่อง ยกตัวอย่างเช่น บุคลากรของเฮาเนี่ยยังขาดความฮู้ ความเข้าใจ๋ หรือแม้แต่ใจ๊เทคโนโลยีสื่อสาร ตี้จะทำหื้อในก๋านฮับฮู้ของป้อแม่ปี้น้อง ว่าแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอแจ้ห่มของเฮาอะมีตี้ไหนพ่องเนาะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าบุคลากรของเฮาเนี่ยใจ๊เทคโนโลยีตรงเนี้ย เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารตรงเนี้ย จะทำหื้อแหล่งท่องเที่ยวของเฮาเนี่ยเป๋นตี้ฮับฮู้ของปี้น้องทั่วไปครับผม